โอ้โห เยอะมาก นี่คือตัวผู้หมดเลยเหรอครับ โอ้ยหนีบโอ้ยไอ้มันหนีบนมผมด้วย ลุงชื่ออะไรเหรอครับ
あの私の名前はモングです。มาดูแลกุ้งกำกำเนี่ยผมดูแลกุ้งกุลาลองให้
เฮ้ยอาริกาโตโกซุปเปอร์สตาร์
กุลาลองให้いらっしゃいませ
ทุกคนครับตอนนี้ตีสี่สิบห้านาที
แต่ว่าผมกระปรี้กระเปร่ามากเลยครับ เพราะตอนนี้เรากำลังขับรถไปที่ราชบุรี
ราชบุรีมีอะไรอะ
มีฟาร์มกุ้ง เปิด map เปิดเพลง แล้วก็ขับกันไปด้วยนิสสันนาวาร่า Black Edition Pick Up อัจฉริยะพลังแรง ช่วงล่างดี ห้องโดยสารกว้างขวาง กระบะหลังใหญ่มาก แถมยังมีกล้อง เอ วี เอ็ม มองรอบทิศทางปลอดภัยทุกเส้นทางละจ้า ใช้เวลาแค่ประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ขับจากกรุงเทพไปที่ประกอบฟาร์มแห่งราชบุรี ฟาร์มกุ้งก้ามกรามที่เนื้ออวบที่สุดในโลก สวัสดีครับลุงประกอบ
ไหว้พระเถอะ
ลุงเป็นเจ้าของฟาร์มนะครับ แล้วลุงก็ยังเป็นนายกด้วยใช่ไหมครับ
นายกสมาคมเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำไทยพูดให้เต็ม
เออครับ กุ้งฟาร์มลุงนี่เป็นยังไงครับ
กุ้งฟาร์มลุงเนี่ยเป็นตัวผู้ล้วนๆเลยนะ
มันดียังไงครับ ปิ้งกินได้เหมือนกัน
กุ้งตัวผู้เนี่ยเนื้อจะเด้งกว่าตัวผู้เรียกว่ากุ้งกามกามตัวเมียเนี่ยเรียกว่ากุ้งนางไงล่ะ
โอ้โห เยอะมาก นี่คือตัวผู้หมดเลยเหรอครับ
เอออย่างกับกุ้งรอดอ
รอดอนักศึกษาวิชาทหารเหรอครับ
รอดอร้อยดี
พามเฮ้ยคุณกุ้งที่นี่เนี่ย คุณลุงประกอบเล่าให้ผมฟังว่า ถ้าเกิดเลี้ยงตัวผู้ตัวเมียรวมกันเนี่ย กุ้งตัวผู้มันจะอยู่เป็นฮาเลมเลยเว้ย สนใจแต่เรื่องสืบพันธุ์ทำให้โตช้า อ้าวแล้วเลี้ยงแต่ตัวผู้จะมีลูกได้ยังไงครับลุง
นี่เห็นตุ่มใสๆนี่ไหม
มันคืออะไรครับ
กระปู
<laughs> แล้วชี้ให้ผมดูทำไม
ลุงตัดต่อเอาท่อนำเชื้อออกทำให้ตัวผู้เนี่ยก็ท้องได้เอ้ยอยากลองจับดูไหมล่ะ
โอ้ยตะเถน โอ้ยมันจะไม่หนีบหรอครับ
มันจะมีเจ็บอยู่สามระดับระดับหนึ่งก็คือเงียบเงียบสองก็คือคันคันสามก็คือเลือดซิบซิบ
ครับ คันคันหนึ่ง อ๋อไม่น่าจะเจ็บมากใช่ไหมครับลุงอ่ะลองดู
เออเนี่ยเออ
อือ โอ้ยโอ้ยหนีบโอ้ยโอ้ยมันมันหนีบไอ้มันหนีบนมผมด้วย
แต่ถ้าไม่อยากเจ็บสักระดับหนึ่งเนี้ยมันมีนวัตกรรมที่เรียกว่าถุงมือแล้วทำไมลุงไม่บอกตั้งแต่แรก
โอ้โหคุณในทุกๆเช้าเนี่ยกุ้งสดๆเป็นๆจากบ่อจะถูกจับขึ้นมาที่นี่เคยขายได้มากที่สุดคือวันละตันเลยนะแต่ว่าสั่งได้นะไม่ต้องกลัวหมดเพราะว่าเขามีเยอะมากเดี๋ยวเราขับรถไปดูดีกว่านะครับว่าบ่อกุ้งเนี่ยเป็นยังไงทางขรุขระหน่อยแคบหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรเรามีกล้อง เอ วี เอ็ม มองรอบทิศทางไม่ต้องกลัวตกลงไปในบ่อเป็นอาหารกุ้งลุงเป็นผู้ดูแลบ่อกุ้งใช่ไหมครับลุงชื่ออะไรเหรอครับ
あの私の名前はモングです。
โอ้ Are you Japanese people เหรอครับ
ผมเป็นคนไทยใต้ญี่ปุ่นดินแดงนี่แหละ
เอาแล้วพูดญี่ปุ่นทำไมล่ะครับ
ก่อนมาดูแลกุ้งกำกำเนี่ยผมดูแลกุ้งกุลาลองให้
เฮ้ยอาริกาโตโกซุปเปอร์สตาร์
กุลาลองให้いらっしゃいませ
กัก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 ค่ำจนจะทอดแห่
แหครับลุงประกอบแหครับ
เออนั่นแหละช่วยลุงดึงแห่ขึ้นมาหน่อย
ได้เลยครับฮึบพอจะรับปั๊บปึ๊บปั๊บปุ๊บโอ้โหลุงครับทอดทีเดียวได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวจับขึ้นมาวัดไซส์แล้วก็ปล่อยกลับไปนะ
พอจะรับปั๊บปึ๊บปั๊บปุ๊บ เออใช่ ไม่อย่าปล่อยอย่าไปจากฉันได้ไหม
เอ้า เอ้ยปล่อย เอ้ยปล่อยปล่อย
อยู่กับฉันเพราะฉันไม่มีใคร
เอ้ยเพราะฉันไม่มีไข่โอ้โหกุ้งก้ามกรามฟาร์มลุงเนี่ยแข็งแรงมากเลยนะครับ
ได้แข็งแรงมากเลย
ลุง
แข็งแรง
เจ็บ
แข็งแรงไหมล่ะเออ
ลุงประกอบ
เออยังกับเขาฟิตเนสมา
ลุงประกอบปล่อย
โอ้โหหนังกำพร้าติดขึ้นมาเลยตอนนี้ลุงก็มาชั่งเนี่ย
ไซส์ขนาดนี้กี่ตัวโลครับลุง
สิบตัวโลเลี้ยงประมาณหกเดือนได้อ่ะตอนนี้ก็ไปลงบ่อได้ละ
ทุกคนครับวันนี้โชคดี มากลุงอนุญาตให้เราลงบ่อได้ด้วยนะครับ ฮึบลุงประกอบบอกว่าในหนึ่งตารางเมตรเนี่ยจะมีกุ้ง สามถึงห้า ตัวเลยนะครับผมจะลงไปแล้วนะครับ เอาบ๊ายบายใช่ไหมครับ บ๊ายบายครับบุ๋มเออนี่แหละครับกุ้งก้ามกรามตัวเบ้อเริ่มเลยละครับสดสดเป็นๆในบ่อมีเยอะมาก
เอ้ยเมื่อกี้บอกให้ลงเรือไม่ใช่ลงบ่อ
เอ้าเอ้าแล้วทำไมลุงไม่พูดให้ชัดเจนล่ะครับโธ่
เออ โอ้ย ติ๊งต้องเนี่ยเราเนี่ย
เอออะไรไม่รู้แต่ผมชอบสไตล์ลุงมากเลยครับ
เออเขาเรียกว่า colorful โอ้โหกุ้งกำกำ
ขึ้นมาได้แล้ว จริงๆเขาเริ่มจับกุ้งกันตั้งแต่เช้ามืดเลยนะคุณประมาณตีห้าครึ่งเพราะกุ้งถ้าเกิดมาโดนแดดนานๆเนี่ยมันจะตายแต่มาไม่ทันจริงๆว่ะโทษทีอดดูเลยหลังจากนั้นนะจ๊ะเขาก็จะมาน็อกน้ำแข็งแล้วก็แพ็คอย่างดีในกล่องเก็บความเย็นแบบนี้เมื่อก่อนประกอบฟาร์มเน้นขายส่งนะครับแต่ตอนนี้เขาขายปลีกด้วยไซส์ใหญ่สุดเนี่ยโลละเท่าไหร่ครับลุง
เนี่ยตัวเท่ามือเนี่ยโลสามร้อยแปดสิบ
โอ้โหถูกกว่ากรุงเทพกว่าครึ่งเลยนะครับเนี่ย
ฟาร์มลุงเนี่ยก็สั่งเดลิเวอรี่ได้ด้วยนะบวกค่ากล่องกับค่าส่งสองร้อย
แต่ผมไม่ต้องเสียตังค์สองร้อยครับเพราะผมมารับเอง
โอ้ยซื้อกุ้งไปถมบ้านแล้วนั่นน่ะ
ยี่สิบสองกิโลเองครับใส่กระบะนิสสันนาวาร่า Black Edition สบายๆเราเปิดเพลงฟังด้วย Nissan Connect แล้วก็ขับกลับกันดีกว่านะครับแวะซื้อเตาซื้อถ่านซื้ออะไรก็ได้โยนใส่หลังกระบะไปเลยและขากลับเราผ่านนครปฐมอย่าลืมซื้อของดีนครปฐมด้วยนะพี่ครับ
เออเออว่าไงว่าไงน้อง
รับอะไรดีครับ
ฮะว่าไงนะ
รับอะไรดีครับ
ฮะกวนตีนเหรอ
ขอโทษครับเอาส้มโอครับ
นี่ครับส้มโอครับ
ไม่ใช่ส้มโอธรรมดาใช่ไหมครับส้มโอ my god
ได้ส้มโอแล้วรีบไปเลยก่อนจะโดนส้มตีน
ส้มนั้นไม่อยากได้ครับผมไปแล้วครับผมจะซื้อกลับไปฝากแม่แค่ชั่วโมงกว่าๆแล้วก็กลับถึงบ้านแล้วฮึบถึงบ้านแล้วฮึบฮึบแม่ แม่
แม่ ว่าไงลูก
กุ้งจ้ะแม่
กุ้ง
ก้ามกรามจ้ะแม่
ก้ามกราม
โอ้โห เผานะกลิ่นหอมโชยขึ้นมาจะเผาไปทั้งตัวแบบนี้ก็ได้เนื้อหนึบเด้งมันกุ้งสีสวยไหลเยิ้มออกมาไซส์ใหญ่ก็ผ่าครึ่งแบบนี้แล้วก็ย่างก็ได้ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆลงไปคุณผมเพิ่งรู้วันนี้เลยว่ากุ้งตัวผู้ล้วนเป็นๆเนี่ยเนื้อมันเด้งหวานสู้ฟันยิ่งบวกกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วเนี่ยโอ้ยอยู่แค่ราชบุรีนี่เองขับไม่ไกลชั่วโมงกว่าๆซื้อกลับมากินที่บ้านแม่ happy แน่นอนและจะดีที่สุดถ้าเกิดขับไปด้วย Nissan Navara Black Edition ใส่หลังกระบะมาเลยซื้อมาฝากทั้งหมู่บ้านก็ได้ช่วงนี้ใครอยากทดลองขับเขาก็มีบริการ Drive at Your Home ให้คุณทดลองขับถึงบ้านเลยลงทะเบียนทดลองขับได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท นิสสัน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะจ๊ะเอาไงอะมื้อหน้าต้องกินกุ้งซะละ
แชร์แชร์แชร์ช่วยแชร์หน่อยนะ ช่วยแชร์หน่อยนะ ใครแชร์แล้วกำลังแอบรักคอยอีกสักพัก เขามีใจไลค์เพจหน่อยนะ subscribe แท็กใครก็ได้ แท็กคนที่มันมีความหมาย และก่อนตายอยากชวนไปเที่ยวด้วยกันนะ แชร์เด